ลงดีทุกแนว
เตรียมเวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะ พร้อมกับขอบคุณสำหรับทุกข้อความที่ส่งมาและล่าสุดนะคะ ทางปอทค่ะเผย สายชาร์จที่เอาไว้แฮ็กข้อมูลโทรศัพท์ของคนอื่นมีจริงไหมทางปอทเขาบอกอย่างนี้นะคะ บอกว่า มันมีจริง และอาจารย์เจษฎาบอกว่าวิธีแก้เรื่องสายชาร์จมีไหมมีนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าใช้สายชาร์จแล้วจะโดนแฮ็กข้อข้อมูลใดๆ วิธีคือไม่ยืมสายของใครค่ะ อาจารย์เจตไม่ได้แนะนำแบบในแง่ของเอ่อชาร์จอันนี้สิฮะชาร์จอันนั้นสิฮะไม่ แค่เราไม่ต้องยืมสายชาร์จของคนที่เราไม่รู้จักค่ะคุณผู้ฟัง เรื่องมันก็จะจบแค่นั้น เพราะฉะนั้น มันก็เขาเรียกว่าอะไรมิจฉาชีพมีความสามารถที่หลากหลาย วุ่นวาย เยอะเราเองก็ต้องรู้ให้ทันเขาไม่ว่าจะเป็น ถ้าคุณจะเข้าไปเว็บของธนาคารหรืออะไรของธนาคารเขาก็บอกว่า ให้ให้แบบเป็นเว็บของธนาคารแบบโดยตรง อย่าไป search ใน Google เพราะบางทีอาจจะโดนดักมาจากไอ้คนไม่ดีทำทุกอย่างให้ใกล้เคียง และเงินมันก็จะดึบไปทางนั้นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งวันๆเนี่ยใช้ชีวิตก็ยากกันพอแล้ว ยังจะต้องมานั่งระวังมิจฉาชีพอีก เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ยังไงซะเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันต่อ ใครที่รอฟัง มิสเตอร์ Everything ได้ แกงส้มได้ แล้วก็อ้อมเก็บแคลอรี่บลาบลาให้ใครที่นึกถึงเขานะคะอ่ะเดี๋ยวอ้อมเลือกให้หนึ่งเพลงนะคะ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ้อมมาลาไว้ตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังอยู่กับแฉโต๊ะหกวันนี้แน่นอนค่ะ เซต ดีเจผู้ชายสามคนของเราไม่ว่าจะเป็นหมิงเคเบิลใช่ไหมคะ แล้วก็โซเซฟจะเจอกับคุณตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไป สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ